สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องราวของฟรานเชสโก บันญาญ่าหรือที่แฟนๆ MotoGP เรียกกันติดปากว่า เปโก้ สุดสัปดาห์ที่โมเตกิที่ผ่านมา บอกเลยว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่แฟนๆ ดูคาติรอคอยมานาน เพราะนี่คือครั้งแรกในรอบหลายเดือน ที่บันญาญ่ากลับมาคว้าชัยชนะทั้งสปรินต์และเรซหลักได้สำเร็จ แต่เรื่องมันไม่ได้มีแค่นั้นครับ เพราะชัยชนะครั้งนี้คือการยืนยันว่าบันญาญ่ากลับมาแล้ว และอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า บันญาญ่าเล่าเองเลยว่า โมเตกิเป็นสุดสัปดาห์แรกที่เขาขี่รถของตัวเอง ไม่ใช่ต่อสู้กับมันแบบที่เป็นมาตลอดปี ฟังดูเหมือนเป็นประโยคธรรมดา แต่ถ้าใครติดตาม MotoGP จะรู้ว่า เวลานักแข่งบอกว่าเขาต้อง fight with the bike นั่นหมายความว่ารถมันไม่เชื่อฟังเลย ต้องดึง ต้องฝืน ต้องแก้ตลอดเวลา ซึ่งในระดับ MotoGP การเสียสมาธิเพียงเสี้ยววินาที ก็หมายถึงเสี้ยววินาทีต่อรอดที่หายไป บันญาญ่าบอกว่า จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ เกิดขึ้นตั้งแต่การทดสอบที่มิซาโน่ นั่นคือครั้งแรกที่เขารู้สึกว่า ทุกการเปลี่ยน setup มันทำงาน รถที่เคยส่าย เคยล็อก เคย understeer กลับนิ่งและคุมได้ง่าย แต่ชัยชนะนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ รอบที่ สิบห้า ของการแข่งขัน แฟนๆ หลายคนถึงกับใจหาย เพราะเห็นควันเริ่มพวยพุ่งออกมาจากท่อไอเสียของเปกโก้ ลองจินตนาการดูสิครับ ขี่อยู่ข้างหน้าแบบเดียวๆ นำห่างแบบสบายๆ แล้วมีควันออกจากรถตัวเอง ถ้าเครื่องพัง ถ้ากรรมการโบกธงดำตัดสิทธิ์ ทุกอย่างอาจจะจบลงตรงนั้น แต่เปโก้ไม่รู้เรื่องเลย เขาบอกหลัง race ว่า พวกเขามาบอกผมทีหลัง ผมไม่เห็นอะไรเลย และยอมรับว่าถ้าถูกตัดสิทธิ์จริง เขาคงรับไม่ได้ โชคดีที่ทุกอย่างผ่านไปได้ดี และเขาคว้าชัยชนะที่ สามสิบเอ็ด ในชีวิต เทียบเท่าดานี่เปโดซาและเอ็ดดี้ลอสัน หลังจบ race บันญาญ่าให้สัมภาษณ์ด้วยอารมณ์ที่ทั้งดีใจและเสียดายปนกัน ดีใจที่ในที่สุดก็กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ควรจะเป็น แต่ก็เสียดายที่ช้าไปหน่อย เขาบอกว่า ถ้าผมเจอแนวทางนี้เร็วกว่านี้ บางทีการลุ้นแชมป์โลกอาจจะสนุกกว่านี้ นี่คือคำพูดที่สะท้อนให้เห็นว่า นักแข่งไม่ได้แข่งกับคนอื่นอย่างเดียว แต่แข่งกับตัวเอง และแข่งกับเวลา อีกจุดที่น่าสนใจคือ เบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้ มีชื่อของเคซี่สโตเนอร์และมานูเอล ป็อกจิยาลีอดีตนักบิดที่มาช่วยทีมดุคติวิเคราะห์ปัญหา พวกเขาเป็นคนบอกว่ารถคันหนึ่งนิ่งและเร็ว อีกคันยังส่ายอยู่ และช่วยชี้ทางให้บันญาญ่าเจอ setup ที่ถูกต้อง นี่คือพลังของทีมเวิร์กที่ทำให้ทุกอย่างลงล็อก แม้ตำแหน่งแชมป์โลกจะถูกตัดสินไปแล้ว แต่บันญาญ่าก็ยังมีเป้าหมายใหม่ คือการไล่ล่าอันดับ สอง ของแชมเปี้ยนชิพ เขาตามหลังอเล็กซ์มาเกส หกสิบหก คะแนน และเหลืออีก ห้า race ให้เก็บแต้ม บันญาญ่าบอกว่า คุณไม่จำเป็นต้องมองย้อนกลับไป แต่ต้องมองไปข้างหน้า นี่คือ mindset ของนักแข่งที่ไม่เคยยอมแพ้ สำหรับสุดสัปดาห์ที่โมเตกิ เราได้เห็นบันญาญ่าที่เราคุ้นเคยกลับมาแล้ว และแม้การลุ้นแชมป์โลกจะจบ แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ เราจะได้เห็นเขาสู้เต็มที่อีก ห้า race ที่เหลืออยู่ เพื่อพิสูจน์ว่าเขาคือคนที่อยู่ข้างหน้าอย่างที่เขาบอกจริง ๆ